สวัสดีครับ ผมณัฐที่ดินราคาถูกทำเลดีครับ พบกันอีกเช่นเคยวันนี้นะฮะ ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่ตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรีเขตติดต่ออู่ทองนะฮะวันนี้วันที่ 25 Merry Christmas ครับทุกท่านนะครับ และวันนี้นะครับอีกเช่นเคยนะฮะผมพามาชมที่ดินสวยๆติดถนน นะติดถนน เส้นนี้เลยเนี่ยที่มีรถวิ่งอยู่เนี่ยนะฮะเดี๋ยวตามมาชมกันนะครับ จากเมื่อเช้านี้นะฮะผมขับรถมาจาก เซ็นทรัลเวสเกตนะ อยู่ที่ชั่วโมง 40 นาทีนะจนมาถึงแปลงนี้ จนมาถึงแปลงนี้ใช้เวลาไม่นานนะฮะ ผ่านอู่ทองผ่านวัดเขาดีสลัก ผ่านแหล่งท่องเที่ยวหลาย ๆ อย่างนะจนมาถึงแปลงนี้นี่เลยครับ เริ่มกันที่ ด้านหน้าแปลงนะครับประปาแปลงนี้ไฟไม่ต้องห่วงนะฮะ โซลาร์เซลล์ระบบโซลาร์เซลล์และน้ำคือชีวิตนะคืออะไรเนี่ยครับ ข้างหน้ามีคลองน้ำนะมีคลองน้ำ แปลงนี้นะสามารถทำโคกหนองนาได้ด้วยอีกต่างหากนะแปลงนี้ผมบอกได้เลยว่าสวยจริงๆชื่อแปลงบ้านไร่ทิวเขาณเลาขวัญ มาตามมาดูกันนะครับตามมาดูกันแปลงแรกนะฮะผมแบ่ง ขายนะฮะ1 ไร่1 ไร่3 ไร่นะครับ1 ถึง 3 ไร่แล้วมีแปลงพิเศษ200 ตารางวาและยิ่งไปกว่านั้นนะฮะ มีแปลงพิเศษของพิเศษอีกทีหนึ่งคือ4 ไร่กว่าๆ4 ไร่3 งาน47 ตารางวาอันเนี้ยขายยกแปลงและราคาพิเศษด้วยเดี๋ยวตามมาชมกันอีกทีครับมาแปลงแรกก่อนเลยแปลงนี้นะฮะเนื้อที่3 ไร่ นะมาดูกันเนื้อที่3 ไร่เนี่ยนะเดี๋ยวผมจะขึ้นแปลงให้ดูนะเนื้อที่3 ไร่เนี่ยดินเป็นดินดำอยู่ด้านหน้าติดถนน นะครับเป็นแปลงที่1นะเรามีบ่อน้ำอะไรให้เรียบร้อยเลยนี่มาดู ขุดบ่อถมที่ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะและที่นี่นะฮะน้ำดีมากน้ำดีมากๆน้ำดียังไง นะดูสีน้ำแบบนี้นะฮะอันนี้คือน้ำธรรมชาตินะฮะเราไม่ดูจากไหนมาลงนะไม่ได้เปิดบ่อบาดาลมาลงนะอันนี้คือธรรมชาติจริงๆนะธรรมชาติจริงๆนะน่าเล่นไหม น่าเล่นไหมน่าลง ว่ายน้ำได้แล้วก็ เอาเรือมาพายเล่นได้นะครับนี่คือแปลง3ไร่นะฮะทั้งหมด3ไร่เนี่ยผมขายอยู่ขอติดถนนเนี่ยอยู่ไร่ละ400,000แปลงนี้มีหลายราคาแปลงนี้มีหลายราคานะฮะแต่1ไร่เนี่ยถ้าเป็นถัดไปเนี่ยผมขายแค่359,000 บาท ไม่แพงนะ359,000 บาทนี่ยังไม่รวมของแถมและโปรโมชั่นนะครับ อันเนี้ย อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นแปลง2ไร่ มาชมกันแปลง2ไร่นะฮะผมก็จะมีบ่อไม่ใหญ่มากอย่างเมื่อกี้เนี่ยบ่ออยู่ที่ประมาณเกือบ100ตารางวาแต่เป็นในเนื้อที่3ไร่อันนี้บ่ออยู่ที่ประมาณ50กว่าตารางวาเป็นบ่อวงกลม นะอันแรกก็เป็นรูปถั่ว เป็นรูปถั่วอันนี้เป็นบ่อวงกลมให้รู้เลยครับว่าที่นี่น้ำดี ที่นี่น้ำดีมาก นะมีทำการเกษตรเนี่ยเรามีน้ำตักขึ้นมารดน้ำต้นไม้ได้ทั้งปีพูดงี้ดีกว่า นะเห็นไหมเห็นมาน้ำไหม โอเคต่อไปเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะไปกันอยู่รวดเร็วรวดเร็ว นะด้านหน้าเนี่ยทางสาธารณะเนี่ยฮะผมให้เกือบ7เมตรนะฮะ ทางสาธารณะผมให้เกือบ7เมตร แล้วก็เราใช้รถบดถนนบดอัด และการมีการเสริมนะฮะมีการเสริมลูกรังก่อน ลูกรังเสร็จแล้วถึงจะเป็นหินคุกโปะหน้านี่เพิ่มความแข็งแรงนะเพิ่มความแข็งแรงนะครับ ตอนนี้มีคนจองหรือยังตอนนี้ไปกับ4แปลงแล้วนะครับ ไป4แปลงแล้วนะ ต่อไปแปลงนี้ยังว่างอยู่แปลงนี้386ตารางวา ที่ยังมีอยู่นะ386ตารางวาเนี่ยเกือบไร่แต่ไม่ถึงดี แต่สวยนะครับเห็นไหมฮะด้านหลังเป็นวิวเขา ด้านหลังเป็นวิวเขา เป็นวิวเขาใหญ่ๆแบบนี้เลย นะครับแล้วก็ส่วนแปลงต่อมาเนี่ยมีคนจองแล้วนะผมบอกได้เลยว่า แปลงนี้มีคนชอบเยอะทำไมเหรอ พอมาถึงแล้วมันว้าวฮวงจุ้ยมันได้ นะฮวงจุ้ยมันได้แบบนี้ คือ เห็นไหมว่ามีน้ำมีโคกมีเขา หลังถ้าปลูกบ้านในหลังติดเขาเลยนะมีน้ำเลยตัวนี้แต่มีคนจองแล้วเรียบร้อยนะครับมีคนจองแล้วเรียบร้อยและที่เหลือเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้นะส่วนฝั่งนี้ ก็จะเป็น2ไร่ มี2ไร่ก็1ไร่2งาน นะส่วนแปลงที่5แปลงที่6เนี่ย เรียบร้อยแล้วมีคนจองเรียบร้อยแล้ว นะครับรีบๆหน่อยนะครับรีบๆหน่อยอันนี้เป็นเฟสแรกของเราเฟสต่อไปเดี๋ยวไปชมครับเฟสต่อไปอยู่ด้านในนะฮะเฟสต่อไปเนี่ยราคา 189,000 บาทนะในเนื้อที่200ตารางวาและแถมยังมีล็อกพิเศษด้วยนะเนี่ยไปดูล็อกพิเศษกัน ไปกันเลยต่อมา แปลงนี้เป็นแปลงพิเศษ เราขายพร้อมบ้าน พร้อมบ้านเล็กๆน่ารักน่ารักเก๋ๆ น่ารักน่ารักเก๋ๆกำลังปลูกเดี๋ยวปลูกเสร็จแล้วเนี่ยเราพร้อมไปเปิดจองนะสามารถเป็นตัวโมเดลตัวอย่างได้เพราะราคาไม่แพง อันนี้นะแปลงนี้เนี่ยเนื้อที่เกือบ1ไร่นะหน้ากว้างมากๆเลยเนอะจากเสานู้นเลยนะจากเสานู้นเลย จากเสานู้นนะ ถึงเสานี้ นี่ หน้ากว้างๆหน้ากว้างๆมาดูกัน ดินนะฮะไม่ต้องห่วงนะที่นี่ดินเป็นดินดำนะไฟฟ้าประปาเราขอขยายเขตเสร็จเรียบร้อยประปานี่พร้อมแล้วนะฮะประปานี่พร้อมแล้วไม่ต้องห่วงแล้วก็จะมีไฟโซลาร์เซลล์ให้ตลอดทางกลางคืนนี่สบายไม่ต้องห่วงไม่เปลี่ยวเพื่อนบ้านมีครบนะเพื่อนบ้านมีครบนี่มาดูน้ำ อันนี้เพิ่งขุดใหม่นะฮะบ่อเพิ่งขุดใหม่ดินก็ไปถมที่ปลูกบ้านน้ำอย่างนี้ฮะสีฟ้าๆนะสีฟ้าๆแบบนี้สวยมาก นะสวยมากนะอันนี้คือแปลงพิเศษราคานะฮะไม่ถึง 500,000 พร้อมบ้านนะมีรั้วให้ด้วยเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมมารีวิวให้ใหม่อีกทีนึง นะตอนนี้ คือแปลง 189,000 บาทในเนื้อที่200ตารางวาอยู่ตรงหน้าเราเนี่ยครับ แบ่งทั้งหมด8แปลงนะแปลงนี้แบ่งทั้งหมด8แปลงนะแปลงข้างหน้าเนี่ย ประมาณ200กว่านิดๆแปลงแรกนี่แปลงผมมุมนี้200กว่านิดๆดินเป็นดินดำเหมือนเดิมอันนี้คือเฟสที่2และถัดไปเนี่ยฮะ ถัดไปเนี่ยคือ200ตารางวาเดี๋ยวไปดูแปลงแรกเพราะมันจะเหมือนกันหมดมันจะเหมือนกันหมด และทิวเขาวิวเขาเห็นชัดเหมือนกันไม่ต้องห่วง เรามาดูกันเรามาดูกัน หลังนะผมบอกได้เลย นะครับใหญ่จริงๆนะสามารถขุดบ่อเก็บน้ำอีกต่างหากนะแถวนี้ นี่วิวเขา ด้านนี้กันเลยเรานี่เรามาอยู่ด้านในมาอยู่ด้านในนะด้านในก็จะเห็นวิวเขาด้านนี้เต็มๆแล้วก็จะมีวิวเขาด้านนู้นด้วยมา วิวเขาด้านนู้นอีก ส่วนข้างหน้าเนี่ยฮะเป็นอ้อยพันธุ์ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเขาก็มีการเก็บเกี่ยวแล้วก็ อาจจะเป็นเฟสต่อไปของเราผมพูดอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็จะโล่งไปหมดเลย เดี๋ยวเราไปดูนะครับแปลงพิเศษ4ไร่กว่า4ไร่กว่าในราคาที่พิเศษสุดๆจริงๆ แต่ขายด่วน พิเศษเพราะขายด่วน พิเศษของขายด่วนติดกับโครงการของเรานี่แหละนะสำหรับใครที่อยากได้ที่ดินแปลงใหญ่ๆซื้อเก็บไว้นะครับเก็งกำไรที่ดินเนี่ยมันจะมีหลายรูปแบบนะ พักอาศัยเก็งกำไร นะครับหรือ ทำการเกษตร ซึ่งมันสุดแท้แต่คนที่จะชอบแบบไหนแบบไหนนะ มันบอกไม่ได้ที่ส่วนใหญ่จะเลือกคนนะ เนี่ยอีกแปลงนึงเนี่ยผมบอกเลยว่า ราคานี่สุดๆไร่ละเพียง 289,000 บาท ต่อรองได้ลดได้มีของแถมเดี๋ยวผมพามาดู มาชมทางนี้ครับถึงแล้วด้านหลังเรานี่นะครับ4ไร่3งานนะครับ4ไร่3งาน74ตารางวาก็เกือบ5ไร่ นะเกือบ5ไร่หรือนิดเดียวนะ เป็นแปลงพิเศษ ลงจากถนนนี่ดูถนนนู้น มาไม่ถึง400เมตรนะฮะถนนอยู่ตรงนี้เอง เนี่ยรถวิ่งกันอย่างเงี้ยติดกับโครงการเฟสหนึ่งของเรานะครับแล้วเข้ามาตรงนี้เป็นเนื้อที่โล่งๆพื้นที่โล่งๆนะเป็นแปลงขายด่วนเดี๋ยวตามมาครับ มาดูในพื้นที่ด้านในกันมาดูวิวด้านใน นะครับ แปลงนี้มีแถมบ่อให้หนึ่งบ่อด้วย แถมบ่อให้หนึ่งบ่อด้วย ซ้ายขวาหน้าหลังนี่เขาทำอะไรกันเหรอ ซ้ายขวาหน้าหลังนี่นะข้างๆนี่หน่อไม้ฝรั่งเห็นไหมดินเขาดี ดินเขาดีครับปลูกหน่อไม้ฝรั่งได้ด้านนี้ก็มีผักสวนครัวให้เห็น ผักสวนครัวให้เห็นแปลงนี้ มุมหน้าเนี่ยครับมุมหน้าเนี่ย ยิ่งเดินเข้าไปก็จะยิ่งสูงขึ้นเห็นไหมยิ่งเดินเข้าไปก็จะเป็นเนินเป็นเดิน ผมใช้คำว่าเดินแล้วกันนะเป็นเนินเป็นเดินสูงขึ้นไปอีก เนื้อที่เยอะจริงๆนะครับกว้างจริงๆนะฮะกว้างจริงๆนะโฉนดเป็นโฉนดครุฑแดงนะเป็นโฉนดครุฑแดงและยิ่งไปกว่านั้นในสิ่งที่ผมแถมนะแปลงนี้นะ ผมรังวัดสอบเขตให้ด้วย รังวัดสอบเขตให้ฟรี นะครับรังวัดสอบเขตให้ฟรีก่อนโอนนะครับ รังวัดสอบเขตให้ฟรีก่อนโอนนี่ด้านหน้ามีบ่อน้ำ ด้านหน้าแปลงมีบ่อน้ำและในแปลงก็มีบ่อน้ำ ในแปลงก็มีบ่อน้ำ เก๋ๆนะครับ เดี๋ยวมาชมแค่บ่อน้ำนี่แหละแต่ข้างในมันลึกข้างในมันลึกที่มันเยอะครับ นะเกือบ5 ไร่ราคาเราพิเศษเลยฟรีโอนฟรีทุกค่าใช้จ่ายในวันโอนนะครับอยากได้อะไรอยากได้แบบไหนเดี๋ยวมาต่อรองกันหน้าแปลงนะใครซื้อที่ดินผมไม่ต้องห่วงครับ คุณภาพก็มี ราคาก็ดี ทุกอย่างดูแลหลังการขายทุกอย่างเรามีทั้งหมดนี่มี ให้เห็นนะ ให้เห็นบ่อน้ำมีบ่อน้ำอยู่ลูกหนึ่ง มีบ่อน้ำอยู่ลูกหนึ่ง น้ำก็สวยๆอย่างนี้เลย นะครับ น้ำก็สวยๆอย่างนี้เลยแล้วขับเข้าไปเนี่ยก็จะเดินเป็นเดินละนะเดี๋ยวเราดูมุมรอบๆนะมองดูรอบๆเดี๋ยวจะมีภาพมุมสูงให้ดูด้วยนะครับแปลงนี้ 289,000 บาท 289,000 บาท5 ไร่นะครับราคา มาดูแล้วมาคุยกันไม่ต้องห่วงใครอยากได้มีที่ดินเป็นของตัวเองซึ่ง ไม่ต้องไปยุ่งกับใครไม่อยากได้ที่ดินจัดสรร ไม่อยากได้ที่ดินแบ่งขายแปลงนี้คือขายยกแปลงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีภาพมุมสูงให้ดูนะโปรโมชั่นนะโปรโมชั่นเรามีประกาศไปแล้วในเพจหรือ inbox มาถามได้นะครับราคาทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น ค่ารังวัดค่าออกโฉนดนะครับทุกอย่างฟรีให้หมดน้ำไฟไม่ต้องห่วงมีให้เห็นแล้วชัดเจนนะครับเหลืออย่างเดียวมาชม ตอนนี้เฟสหนึ่งไปแล้ว4แปลงนะครับไปแล้ว4แปลงเหลือ5แปลง เหลือ5แปลงแล้วเฟส2เราเปิดแล้ว200ตารางวา 189,000 บาทนะครับ ใครมาก่อนนะผมฟรีล้อมรั้วให้มาเลยมาเถอะ นะครับแต่ผมฟรีล้อมรั้วให้นะและ ถ้าไม่ต่ออะไรผมเลยเดี๋ยวผมดูประตูให้อีก เห็นไหมแค่นี้แค่คุยนี้ยังไม่เกี่ยวโปรโมชั่นนะเดี๋ยวให้เลือกเอาจะเอาโปรโมชั่นหรือจะเอารั้วเอาประตูอันนี้เดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีในหน้าแปลงนะครับ 0867637566 เดี๋ยวเราลากันไปด้วยภาพมุมสูง นะเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ไว้วางใจนะฮะที่มาดูที่เรา แล้วก็ จองนะแล้วก็ขอบคุณที่ท่านที่ให้ความสนใจใครได้ที่ผมบอกได้เลยว่าโชคดีนะครับเวรี่ดิแลนด์ได้แล้วรวยทันทีเพราะที่ดินตรงนี้มันใกล้ถนนสามารถทำราคาได้ในอนาคตภายภาคหน้า ออมที่ในเงิน รับรองของผมรวยทุกคนรวยทุกแปลงขอกราบขอบคุณครับสวัสดีครับ